เคล็ดลับความปลอดภัยของเครื่องเจีย เครื่องเจียได้รับการออกแบบให้ทำงานกับวัสดุที่แข็งและเหนียวเป็นพิเศษ เช่น ท่อโลหะ เหล็ก หิน การทำงานกับวัสดุที่ใช้งานยากเช่นนี้ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เมื่อใช้งานเครื่องเจีย โอกาสที่จะเกิดการดีดกลับเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อเครื่องมือดีดจากชิ้นงานและดีดเข้าหาตัวคุณแล้วก็ ลองคิดดูว่าเครื่องเจียจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหนในการตัดการเจีย การเปรียบเทียบการใช้ประโยชน์ต่อวัสดุต่างๆ ระหว่างใบเจียเพชรและใบเจียทั่วไป ใบเจียเพชรสามารถใช้ได้กับทุก material เช่น หิน คอนกรีต เหล็ก ท่อ PVC ท่อโพลีเอทิลีน ไม้ ส่วนใบเจียทั่วไปจะใช้ได้กับเหล็ก ท่อ PVC ท่อโพลีเอทิลีน การสวมใส่เสื้อแขนยาวหรือถุงมือหนัง ตลอดจนอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุด อย่างอุปกรณ์ป้องกันระบบทางเดินหายใจ เพื่อป้องกันควันหรือเศษฝุ่น ที่เกิดจากการใช้งานเครื่องเจีย ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อปอดอย่างมาก ดังนั้นควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากป้องกันฝุ่น เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของท่านเอง ทาง JI KUN มีขนาดใบเจียที่เหมาะสมและหลากหลาย ใช้ได้กับทุกการผลิต โดยมีคุณสมบัติของใบเจียที่ JI KUN แนะนำสำหรับท่าน ใบเจียเพชร 1 ชิ้น มีอายุการใช้งานเท่ากับใบเจียทั่วไปถึง 50 ชิ้น เปรียบเทียบการทำงานของใบเจียเพชรและใบเจียทั่วไป ความเร็วตัด อายุการใช้งาน พื้นผิวการตัด สิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยและเป็นมิตรกับผู้ปฏิบัติงาน ความเข้ากันได้ของวัสดุ หวังว่าทุกท่านจะเลือกใช้ใบเจียที่เหมาะสมและมีคุณภาพสำหรับการผลิต ด้วยความปรารถนาดีจาก JI KUN ENTERPRISE จำกัด สวัสดีค่ะ